สวัสดีครับ กับผมไชยวัฒน์ ปัญญาทา หรือหนุ่มใหญ่ อสังหาริมทรัพย์จังหวัดอุตรดิตถ์ รหัสเอกสิทธิ์ 6148 บริษัท The Best Property วันนี้นะครับมารับใช้ท่านด้านการขายบ้านขายที่ดินครับรับฝากบ้านที่ดินนะไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์นะหลักการก็คือเมื่อท่านตกลงจะขายจริงๆนะครับ ท่านก็เตรียมเอกสาร1โฉนดนะโฉนดถ่ายหน้าหลังไว้ให้เรียบร้อย ที่แปลงจะขาย 2บัตรประจำตัวประชาชนนะครับถ่ายไว้ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน หน้าที่ของผมเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเตรียมเซ็นสัญญาแต่งตั้งนายหน้า แล้วก็ถ่ายรูปบ้านอย่างน้อย 15 ภาพ นอกบ้านในบ้าน ห้องน้ำห้องนอนโดยละเอียดห้องครัวนะครับ นี่คือหน้าที่หลัก เรียบร้อยแล้วก็ส่งงานให้กับบริษัท บริษัทตรวจสอบเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรติดขัด ก็ลงโฆษณาทางเว็บไซต์นะครับ 18 แพลตฟอร์ม ขั้นตอนทุกอย่างที่ผมเล่ามานะครับ ท่านไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว หากชอบใจนะครับ หรือต้องการฝากบ้านขายบ้านก็โทรหาผมได้ 0654416914 หนุ่มใหญ่ยินดีรับใช้ครับ